สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูรถที่ว่าแต่งหล่อหล่อขนาดไหนนะคะ คันนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นเกรด Z นะคะ แต่ว่าลูกค้าเลือกสีขาว ราคาจะอยู่ที่ 855,000 บาท แล้วก็ยังมีอีก 2 สีนะคะ จะมีสีเทาโอเพกนะคะ แล้วก็ สีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินกับเทาโอเพกนะคะ จะอยู่ที่ 862,000 บาท เดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อยนะคะว่าลูกค้าให้เซลล์หญิงแต่งหล่ออะไรบ้าง ที่ว่าหล่อจับใจใจสลายมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ก็คือลูกค้าให้แต่งหน้าเป็น MU-X ค่ะ หน้าเดิมๆเกรด Z ไม่ชอบ อยากได้หน้า MU-X จัดเลยค่ะนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอก แล้วก็กระจังหน้าของ MU-X เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ฝากระโปรงหน้าอยากได้ Kevlar ฝากระโปรงหน้าเดิมๆลูกค้าบอกไม่เอาสีขาวไม่ชอบ อยากได้ออกเป็นลาย Kevlar จัดเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็น ยี่ห้อ Monza F1 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายที่ยอดฮิตแล้วก็ลูกค้านิยมใส่มากเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มาดูลายล้อแม็กกันนิดนึง ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบของแท้ไปเลย เอาแบบจัดไปเลยนะคะแม็กเลนโซ่นะคะ ยางเลนโซ่นะคะ อันนี้จัดเต็มมากนะคะ ยางจะอยู่ 255 50 R18 นะคะ ลูกค้าชอบประมาณแบบนี้นะคะ จัดให้ได้ทุกอย่างเลย คันนี้ถือว่าหล่อจัดมากนะคะ มาดูด้านข้างเลยนะคะ อันนี้ก็ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ตัวนี้ฝาครอบมือเปิดนะคะ ครอบให้เซลล์หญิงครอบให้นะคะ เพราะว่าตัวเดิมๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คือเป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ลูกค้า ใส่เพิ่มเป็นแก๊ปหลังคานะคะ ก็คือใส่เพิ่มมาอีกให้มันหล่อมากขึ้น เพราะ รถเดิมๆยังหล่อไม่พอนะคะ ส่วนกระบะไลเนอร์เซลล์หญิงแถมให้นะคะ แล้วก็ตัดขอบกระบะให้นะคะ รอบเลยนะคะ ก็คือทำที่เดียวกับที่จัดทรงใส่ล้อแม็กนะคะ ล้อหลังก็จะเป็น แม็กเลนโซ่เหมือนกัน ยางเลนโซ่เหมือนกันนะคะ ดูรอบๆคันนิดนึงนะคะ รอบๆ กันชนท้ายรุ่นนี้จะมีเกรด Z จะมีมาจากโรงงาน แต่ลูกค้าอยากได้แบบค้ำท้ายที่เป็นแบบไทเทนะคะ ตัวนี้ก็จัดให้ได้เลย ส่วนกันชนท้ายเนี่ยนะคะ ลูกค้า ไม่ได้ turn ไปทางร้านนะคะ ขอกลับนะคะ ก็อันนี้เราก็ให้คืนทั้งหมดที่ว่าถอดออกนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกรด Z นะคะ ในเกรด Z นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในนิดนึงว่าเกรด Z นะคะ ด้านในเป็นยังไงบ้าง ดูด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของตัวธรรมดาตัวต่ำนะคะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแอร์หลังนะคะ เกรด Z รุ่นเกรด Z ขึ้นไปนะคะ จะมีแอร์หลังนะคะ มี USB ด้วยนะคะ ดูด้านหน้าหน่อย ด้านหน้านะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้มีสัญญาณขโมยนะคะ ทางบริษัทให้ 2 ดอกนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เกียร์หุ้มหนังนะคะ ปรับ control ที่พวงมาลัยมี cruise control นะคะ หน้าจอจะได้หน้าจอ 7 นิ้วนะคะ มีกล้องมองหลังเล่นบลูทูธได้ USB มีวิทยุนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ปรับหมุนแยกนะคะ เกรด Z นะคะ ตัวต่ำเนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 speed 6 เกียร์นะคะ ด้านในนะทั้งหมดนะคะค่ะ แล้วก็จะเสริมด้วยช่วงล่างด้วยนะคะ การทรงตัวเข้าโค้งการออกตัวถนนลื่น ก็มีอยู่ในเกรด Z เท่านั้นนะคะ มาดูโปรโมชั่นนิดนึงนะคะว่าคันนี้ลูกค้ารับรถใช้เงินเท่าไหร่ คันนี้ลูกค้ารับรถใช้เงินอยู่ที่แค่ 99,000 บาท ก็สามารถรับรถคันหล่อๆนี้ไปได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเซ็นสัญญา สามารถที่จะออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิต ปรึกษาเซลล์หญิงก่อนได้นะคะ เซลล์หญิงช่วยดูในเรื่องของเอกสาร แล้วก็เรื่องของการทำสัญญาของไฟแนนซ์ให้ หรือลูกค้าที่อยู่ไกลๆ ก็ไม่ต้องกังวลเหมือนกันนะคะว่าจะเซ็นสัญญายังไง เพราะว่าจะมีไฟแนนซ์เข้าไปหาถึงบ้านนะคะคันนี้ 99,000 นะคะ ถ้าสนใจหรือว่าจะแต่งแบบไหนแบบอื่นล้อแม็กลายอื่นก็ทักเซลล์หญิงมาได้นะคะ วันนี้เซลล์หญิงต้องฝากในเรื่องของ YouTube กับเพจที่หนึ่งนะคะ ชื่อเซลล์หญิงอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ เบอร์โทรจะเป็น 0870602511 นะคะ สามารถ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย ลองทักเข้ามาก่อนนะคะว่าอยากชอบแบบไหน เดี๋ยวเซลล์หญิงจัดให้ทีหนึ่ง วันนี้เซลล์หญิงขอจบการรีวิวนะคะ 4 ประตูเกรด Z นะคะ แต่งหล่อ